สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกับผม JAMESMER STUDIO นะวันนี้ก็มาพบกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลเวลทำยังไงให้ 1 วันเนี่ยได้เลเวล35นะครับมันไม่ยากเลยเพียงแค่คุณมีตังค์นะครับเราจะได้เวล35ในทันทีซึ่งหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า35เนี่ยมีไว้ทำอะไรก็คือการสุ่มให้ครบ120 ครั้งแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับอะไรกับการสุ่มล่ะพี่นะก็คือถ้าคุณเวล35มันก็จะไปต่อได้ในด่านต่อไปแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือผลงานนะครับแล้วได้อีกประมาณ 2,000 ซึ่งมันจะทันในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าคุณเวลใน 1 วันเนี่ยไวๆจริงๆนะครับเวล35ก่อนก็ยิ่งเปิดดินแดนใหม่มาด้วยใช่ไหมที่เป็นพิชิตอสูรนะครับก็ยิ่งดีถ้าคุณเปิดระบบไวขึ้นมันจะได้ของเพิ่มขึ้นด้วยง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ย35ได้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโดยการเติมครั้งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับเข้าไปที่โบนัสสุดคุ้มแล้วไปข้างล่างที่ปักหมุดลง dungeon ต่างๆนะครับทุกอย่างเนี่ยคุณจะได้เลเวลมา 100% หมดเลยนะครับได้เพิ่มมาแล้วคุณก็จะลงด่านได้เร็วขึ้นนะครับ3วิผ่านไปคุณก็กดข้ามได้เลยนะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับคุณจะได้ใน 1 วันเนี่ยนะถ้าพุธวันพรุ่งนี้ผ่านไปใช่ไหมครับก็ได้อีก100นั่นเองได้รับทุกวันเลยนะครับจนครบ30วันนะครับเยอะมากแล้วที่ผมเติมไปเนี่ยก็ประมาณอยู่ร้อยที่ประมาณ177 บาทนะครับผมก็เติม89แล้วก็29 2ครั้งเท่านั้นเองเพราะว่าผมจะเติมเอาที่สุ่มมาด้วยนะครับที่สุ่ม10ใบแล้วก็แพ็กน่าจะที่สุ่มนะผมจำไม่ได้ละนะครับน่าจะที่สุ่มแล้วก็แพ็กที่เป็นเรื่องของอาวุธส้มนะครับนี่เจ้าขวานชิ้นนี้นะครับ29 บาทที่มันเด้งขึ้นมานะครับแล้วผมก็จะเติมอีกอันหนึ่งคือเวล35ใช่ไหมครับมันจะมีแพ็กเซ็ตขวานเมื่อกี้แหละเซ็ตขวานส้มทั้งเซ็ตเลย แค่นั้นแหละนะครับผมก็จะเติมแค่นั้นพอก็อยู่ประมาณ200หน่อยๆนะครับ200หน่อยๆโอเคนะครับเวลาเริ่ม ID นะครับแนะนำให้เริ่มประมาณหลังเที่ยงคืนลงไปนะครับเอาที่ตอนเซิร์ฟเปิดตอนนั้นนะหลังเที่ยงคืนแล้ว ID นี้ผมก็เริ่มประมาณตี 2เนาะนะก็เล่นมาถึงตอนนี้นะครับโดยคนที่ไม่มีเวลาเล่นนะก็ให้เล่นพลังกายให้หมดเลยนะครับแล้วค่อยนอนแล้วคนที่มีเวลานะครับคุณก็เล่นตั้งแต่ตี 2ลงไปนะครับถ้ามันเซิร์ฟเปิดตี 1ก็เล่นตี 1ลงไปเลยครับยาวไปเลยลากยาวอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีเรื่องของหลายๆอย่างที่เรานำไปก่อนแต่คนที่เริ่มที่หลังก็ได้เหมือนกันครับแค่คุณซื้อกายไว้ก็พอละนะเพราะว่าเราต้องการกายนะน่าจะสุดพอดีแหละนะครับ100พอดีแหละเวลาเราตอนตื่นเนาะและแนะนำครับใน1วันนะครับคุณต้องรี arena ด้วยนะครับเพราะว่า arena เนี่ยสำคัญที่คุณจะได้เรื่องของกายมาด้วยพลังกายเนี่ยจะได้ประมาณ1ก้อนนะครับ1ก้อนต่อครั้งถ้าคุณดวงดีก็ได้หลายๆก้อนแหละนะครับก็1ก้อนเท่ากับ25พลังกายใช่ไหมครับสิ่งนี้แหละครับจะทำให้คุณเลเวลขึ้นไปด้วยถ้าผมดวงดีอีกหน่อยเนี่ยผมก็จะน่าจะได้35แล้วแหละนะครับใกล้แล้วก็หลักๆนะครับก็ให้รีพลังกายให้หมดเลยแล้วก็รี arena นั่นเองเพียงเท่านั้นก็พอแล้วแล้วก็เริ่มหลังประมาณเที่ยงคืนเนาะเซิร์ฟเปิดก็ประมาณนี้ครับทุกคนหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสวัสดีครับ